สวัสดีครับ ดร.อำนาจครับ วันนี้มาพูดถึงคาถาสร้างมิตรครับ ใครก็อยากมีมิตร ใครก็อยากมีเพื่อน ใครก็อยากมีความสัมพันธ์ที่ดี คาถาสร้างมิตร ห้า ข้อ ข้อที่หนึ่งครับ ยิ้มแย้มครับ ยิ้มคือประตูต้อนรับ มิตรภาพที่ดี จงยิ้มเข้าไว้ครับ ยิ้มให้กับคนรอบข้าง ยิ้มให้กับคนรอบตัวของเรา การยิ้มเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นเป็นคนน่าสนใจและมีคนก็อยากจะเข้ามาหามาพูดคุยกับเรา สองคือแจ่มใสครับ แจ่มใสครับ เบิกบาน อย่าเครียด อย่าเคร่งขรึม อย่าวางตัว อย่าวางมาดจนเกินไปนะครับ เข้าหาคนอื่นนะครับ แสดงตัวว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจ กระตือรือร้นครับ ที่จะสร้างสัมพันธภาพ ใส่ใจสนทนาครับ การสนทนาพูดคุย เราจะต้องมีการพูดและการฟังอย่างเหมาะสม อย่าเอาแต่พูดจงฟังเขาด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเขาก็อยากจะมีโอกาสได้พูด มีโอกาสได้สื่อสารกับเรา และที่สำคัญจง มีวาจาไพเราะ ไพเราะก็คือว่าเราต้องใช้คำพูดที่รื่นหู คำพูดที่เป็นคำพูดเชิงบวก คำพูดเป็นในเชิงสร้างสรรค์นะครับ อย่าพูดให้เกิดความขัดแย้ง หรือทำให้เกิดความไม่สบายใจ และสุดท้ายสงเคราะห์เกื้อกูล สงเคราะห์ครับ เกื้อกูลช่วยเหลือ ถึงแม้เขาไม่ได้ช่วย แต่เห็นเขาเดือดร้อน หยิบยื่นโอกาส หยิบยื่นการช่วยเหลือให้เขา และไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนนะครับ เพราะว่าเรามีมิตรภาพคือเราช่วยเหลือกันนะครับ สักวันหนึ่งสิ่งดีๆที่เราสร้างขึ้นก็จะกลับมาตอบแทนท่าน สรุปนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจสนทนา วาจาไพเราะ สงเคราะห์เกื้อกูล ฝากไว้ครับ